ในข้อนี้นะครับ รูปของสี่เหลี่ยม EFQR เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เพราะฉะนั้นต้องแก้รูปตรงนี้หน่อยหนึ่งนะฮะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ กำหนดมาว่า ด้านนี้นะครับ PQ ยาว A นะครับ แล้ว PR ยาว B นะฮะ ดังนั้น ด้านนี้ก็เลย เป็นด้านเหมือนกับตรงข้าม ของ สามเหลี่ยม มุมฉากที่มีด้านหนึ่งยาว A ยาว B นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะฮะ จะได้ว่าด้านนี้ยาว A กำลัง ถ้ามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ วางอยู่บนด้าน A เนี่ยนะครับ มันจะมีพื้นที่เท่า A กำลังสอง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่วางอยู่บนด้าน B จะมีพื้นที่เท่ากับ B กำลังสอง ดังนั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ย ด้านนี้ถ้ามีสี่เหลี่ยมจัตุรัสวางอยู่บนด้านนี้จะมีพื้นที่เท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของพีทาโกรัสนะครับ ดังนั้นก็สรุปได้ว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม EFQR ก็เท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองเลยนะฮะ ทีนี้ข้ามมาดู พื้นที่ของสามเหลี่ยม AQF นะครับ AQF นะครับ เราทราบว่าด้าน นี้นะครับ ด้าน AQ เท่ากับ A นะครับ สมมติว่าด้านนี้เป็นฐาน เราอยากจะทราบพื้นที่ AQS ดังนั้นจึงต้องรู้ความสูงนะครับ จะรู้ความสูงได้เราก็ต้องลากเส้น ยาวออกไปนะครับ ยาวออกไปแล้วก็ลากเส้นตั้งฉากขึ้นมานะครับ นี้ในขั้นตอนแรกที่เราลากเส้นยาวออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเวลาลากเส้นยาวออกมาเนี่ย เราสามารถวาดเป็นรูปสามเหลี่ยม AB กลับด้านมาอยู่ด้านนี้ได้ด้วยนะฮะ เพราะด้านนี้ยาว A ด้านนี้ก็ต้องยาว A ใช่ไหมครับ ด้านนี้ยาว B ด้านนี้ก็ต้องยาว B ด้านนี้ยาว B เหมือนกันนะครับ เอากลับด้านมาเราจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อนนะฮะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่านี้ด้านนี้ยาวเท่าไหร่นะฮะ เราก็ลองลากเส้นตั้งฉากขึ้นมานะครับ คราวนี้เรามี รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านนี้ ยาวเท่าด้านนี้นะครับ QR ยาวเท่า QF แล้วเนื่องจากมุมเนี่ย มุมด้านนี้เป็นมุมถูกนะครับ ด้านนี้เป็นมุมผิด มุมถูกมุมผิดอยู่ในสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ดังนั้น ถ้ามุมนี้เป็นมุมถูกนะครับ ด้านนี้ก็ต้องเป็นมุมผิดเพราะว่า ในสามเหลี่ยมมุมฉากรวมกันได้180ใช่ไหมครับตรงนี้เป็น90แล้วเพราะฉะนั้น ถูกกับผิดรวมกันต้องได้90ดังนั้นถูกได้ถูกอันนี้เป็นถูกอันนี้เป็น90ดังนั้นอีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น ผิดนั่นเองนะครับก็เลยได้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้ขึ้นมานะฮะลากอันนี้ตั้งฉากขึ้นมาด้านนี้เป็นผิดด้านนี้ก็ต้องเป็นถูกใช่ไหมครับ ทีนี้เรารู้ได้ไงด้านนี้เป็น A ด้านนี้เป็น B เพราะว่าเรามีสมบัติของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการของสามเหลี่ยมรูปนี้กับสามเหลี่ยมรูปที่2นี่ นะฮะก็คือ มุมด้านมุมอันนี้ก็มุมด้านมุมถ้าด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาว B นะครับถ้าด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาว B ดังนั้นก็สรุปได้ว่าด้านนี้ก็ได้ต้องยาว A ด้านนี้ยาว B นั่นเองนะครับ เขียนไว้ข้างในแล้วกัน ก็สรุป เป็นสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ รู้ว่าด้านนี้ยาว A ความสูงเท่าไหร่ความสูงก็คือความสูงที่เส้นที่ขึ้นมาตั้งฉากกับเส้น ที่ลากเลยมาจากฐานนั่นเอง ดังนั้นความสูงก็คือ B นี่เองอันนี้คือความสูงของสามเหลี่ยม AQF แล้วนะครับ ก็เป็น1/2คูณฐานคูณสูงก็ได้1/2 AB นะฮะ ดังนั้นได้ดังข้อนี้นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในพื้นที่ของสามเหลี่ยม DRE ก็คือ DRE รูปนี้นะครับ เนื่องจากรูปนี้ นะครับ ให้ด้านนี้เป็นด้านฐานคือ B นะครับ เราต้องการทราบความสูง เราก็ลากเส้นยืดออกไปจาก B เป็นแนวนี้นะครับ แล้วก็ ลากเส้นตั้งฉากขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นความสูงแต่เรายังไม่รู้ตอนแรกว่าไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ แต่เรามาดูคล้ายๆกับเมื่อกี้อันนี้เป็นถูกไอ้นี้เป็นผิดฝั่งนี้ต้องเป็นมุมถูกเพราะว่า2มุมรวมกันเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ ถ้าเราตั้งฉากตรงนี้ปุ๊บตรงนี้เป็นถูกตรงนี้ก็ต้องเป็นผิดใช่ไหมครับ เพราะว่าถูกบวกผิดเนี่ยต้องเป็น90องศานี่เป็น90แล้วอันนี้ก็ต้องเป็นถูกและนี่ก็เป็นผิดนะฮะ ดังนั้นก็คุณสมบัติเดียวกันก็คือคุณสมบัติของสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกการของรูปนี้กับรูปนี้นั่นเองนะครับก็เอารูปนี้เนี่ย ด้านนี้เป็น B ด้านนี้ก็ต้องเป็น B ด้านนี้เป็น A ด้านนี้ก็ต้องเป็น A นะฮะ ดังนั้นด้านนี้เขียนข้างในแล้วกันให้เป็น A ข้างในนะฮะ ด้านนี้ยาว A ความยาวด้านนี้ก็คือความสูงของสามเหลี่ยม DRE นั่นเองฮะ สามเหลี่ยม DRE เขียนเส้นหนักๆฮะ ดังนั้น DRE ก็เข้ากับ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงฐานก็คือ B สูงก็คือ A นะครับก็เป็น1ส่วน2คูณ B คูณ A นะฮะ จะเห็นได้ว่า รูปในข้อนี้เราต้องวาดรูปขึ้นเองคือสามเหลี่ยม3รูปนี้ขึ้นเองนะครับจากโจทย์นะฮะ รูปแรกที่วาดได้เนี่ยเพราะว่า เราลองวาดให้มันขนานกัน2เส้นนี้ให้ขนานกันนะครับพอขนานกันปุ๊บเราจะเห็นว่าถ้าด้านนี้ ตัดเป็นตั้งฉากขึ้นมาเราจะเห็นว่า เอ้าอันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรด้านขนานก็คือสี่เหลี่ยมสี่แล้วมุมฉากด้วยนะมุมฉากด้วยก็คือ สี่เหลี่ยมอะไร ผืนผ้านั่นเองใช่ไหมครับด้านตรงข้ามยาวเท่ากันด้านตรงข้ามยาวเท่ากันได้รูปสามเหลี่ยมรูปนี้มาก่อนแล้วค่อยไล่สามเหลี่ยมรูปที่2ที่3นี้ขึ้นมานะครับเพื่อหาความสูงของ สามเหลี่ยม อันนี้กับอันนี้นั่นเองนะครับ ใช้ในการหาความสูงของสามเหลี่ยมของอันนี้กับอันนี้ นะฮะ สามเหลี่ยม2รูปนี้ใช้หาความสูงเท่านั้นนะครับไม่มีอะไรมาก แต่รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ยเราทราบอยู่แล้วก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับและอันนี้ก็คือ a กำลังสองใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ b กำลังสองอันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่า1คูณ2 ab ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เหมือนกัน1ส่วน2 ab 1ส่วน2 ab มี2อันละแล้วอีก1 2ไอ้2อันนี้ก็1ส่วน2 ab เหมือนกันเพราะฉะนั้น1ส่วน2 ab มีกี่อัน1 2 3 4 4รูปใช่ไหมครับก็กลายเป็น1ส่วน2 ab คูณ4บวกกับ a กำลังสองคืออันนี้นะครับแล้วก็ b กำลังสองคือสี่เหลี่ยมอันนี้ แล้วก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองคือสี่เหลี่ยมด้านนี้นะ ดังนั้นก็เลยกลายเป็น 2a กำลังสองบวก 2b กำลังสองบวกด้วย 2ab เท่ากับ 1,922 นะครับ